สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเซลปอนด์ออนซอนคูโบต้า อีกแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ครับเราก็อยู่กันในช่วงรถไถ อะไรครับเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นการนำเรื่องราวของรถไถนะอยู่ที่ต่างๆทั่วทุกมุมโลกนะครับเป็นคลิปวิดีโอแปลกๆนะครับมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับแล้วก็ขอบคุณคลิปวิดีโอทุกคลิปที่นำมาลงด้วยนะครับก็จะมีเครดิตไว้ที่ใต้ล่างนะครับใครที่อยากไปดูต้นทางของแต่ละคลิปนะครับปอนก็จะใส่ไว้ในที่คำอธิบายใต้ล่างนี้นะครับผมลองเข้าไปดูได้นะครับและ
Okay.
ที่สำคัญก็ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกที่ได้ส่งคลิปวิดีโอมาให้ดูด้วยนะครับใครที่มีคลิปวิดีโอกับรถไถสนุกๆอย่างนี้นะครับก็สามารถส่งมาได้ที่แฟนเพจ Facebook เซลปอนออนซอนคูโบต้าแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่ส่งเข้ามาร่วมสนุกและก็ได้เผยแพร่ให้กับพี่ๆน้องๆได้ชมกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกาให้เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราก็ไปชมพร้อมๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับว่าคลิปครั้งนี้จะสนุกขนาดไหนนะครับอันนี้ก็เป็น EP ที่2นะใครที่พลาดคลิปแรกนะครับก็สามารถเข้าไปชมกันได้นะครับผมนี่นะเดี๋ยวจะลิงก์ไว้ให้นะครับผมโอเคเราไปชมกันเลยดีกว่าไปว้าว มาดูคลิปแรกเลยครับคุณผู้ชมครับตรงนี้เหมือนจะเป็น ผานเขาเรียกผานเกตนะคุณผู้ชมนะเกรดดินนะเกลี่ยดินนะ ตรงนี้ใส่กับรถรุ่นใหญ่คูโบต้าเลยคุณผู้ชม โอ้ ดึงเกรดดินนะครับเกรดดินให้เรียบนะครับเรียบเลย นะ เพื่อที่จะไม่ออกด้านข้างนะถ้าเกิดใช้ใบมีดอย่างเดียวนะมันก็จะดินก็จะกองกันนะครับตรงนี้จะเกลี่ยดินให้เรียบๆเลยนะครับเมื่อกี้เป็นรถใหญ่ไปแล้วตรงนี้ก็จะเป็นรถรุ่นเล็กบ้างนะ รุ่นเล็กก็มีผานเกรดได้นะครับ ตรงนี้ เขาใส่ล้อไปด้วยนะใส่ล้อเข้าไปนะแล้วผานเกรดนี่ก็จะเป็นใบที่ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวคุณผู้ชมครับใบกว้างเนาะออกด้านข้างออกมานะครับ ในการเกลี่ยดินให้เรียบ เห็นไหมครับ เรียบเนียนพอใช้ได้เลยนะคุณผู้ชมนะมาดูคลิปต่อไปคุณผู้ชมครับ อะไรเนี่ยอันนี้เหมือนจะเป็นรถดำครับเทดินลงมาแล้ว ตรงนี้เหมือนจะเป็นหน้าฝนด้วยนะคุณผู้ชม นี่ครับผานดึงคุณผู้ชมครับเขาเรียกกันนี้ เป็นการดึงคล้ายๆกับกรณีเมื่อกี้เลยครับตรงนี้ทำให้ดินเรียบเหมือนกันแต่ตรงนี้เหมือนจะเป็นหน้าฝนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าใช้ใบมีดดันหน้าบางคนถามว่าใช้ใบมีดดันหน้าเป็นไรเขาว่าใบมีดดันหน้าอย่างเดียวในการดันล้ออาจจะฟรีได้นะคุณผู้ชมครับ
Okay.
แต่ก็ใช้ช่วยๆกันไปนะทั้งดันหน้าแล้วก็ผ่านดึงตรงนี้ด้วยนะ ดึงให้เรียบนะนี่เหมาะกับหน้าฝนเลย นะครับที่สำคัญคือมีตัวถ่วงด้วยคุณผู้ชม <laughs> เห็นไหมตัวถ่วงอยู่ข้างหลัง <laughs> ปกติตัวถ่วงไม่มีประโยชน์นะอันนี้ตัวถ่วงมีประโยชน์คุณผู้ชม <laughs> นี่ไง คอยถ่วงน้ำหนักโอ้แต่อันตรายนะครับคุณผู้ชม ไม่เชี่ยวชาญอย่าไปนั่งทำเลยนะครับ <laughs> อย่าหาทำคุณผู้ชม <laughs> ถ้าไม่เชี่ยวชาญอย่าไปนั่งอย่างนี้เลย แต่จะมีที่รองนั่งให้ด้วยนะ <laughs> มาดูคลิปต่อไปคุณผู้ชมครับ ตรงนี้เหมือนจะเป็นต่างประเทศไหม ดูล้อเหล็กติดข้างคุณผู้ชมครับ เขาขยายออกมาเนาะ ให้สามารถลงตมได้นะครับ ตรงนี้พื้นนาค่อนข้างตมเลย เป็นตมเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ติดตัวเหมือนจะเป็นตัวโรตารี่นะครับ ปั่นดินไปในตัวด้วยนะครับ
Okay.
นะครับ ข้างหลังนี่เหมือนข้างหลังโรตารี่จะมี เหมือน ตัวสับดินหรือตีดินนะครับ ข้างหลังด้วยครับ คอยหมุนอยู่ข้างหลังนี่ครับ ติดกับตัวโรตารี่เลย เพื่อให้ ดินมันเรียบด้วยนะครับ หรือว่าเป็นเสมอกันด้วยนะ ตัวนี้ก็อีกรุ่นหนึ่งครับ นี่เป็นรุ่นเก่านะหน้าตัดหน้าเหลี่ยมนะน่าจะเป็น45แรงปะ ใส่เลยติดข้างแล้วก็มีโรตารี่ในการปั่นนะครับ ปั่นดินแล้วก็มันจะมีแผ่นไม้แผ่นหนึ่งครับเขาใส่ไว้เห็นไหมเนี่ยแผ่นไม้เนี่ย ใส่ไว้ให้เรียบๆเลย ให้ดินมันเรียบนะครับ เกลี่ยกลบดินให้มันเรียบคล้ายๆขลุบหมุนนะครับ บ้านเรานะครับ ตัวนี้นี่เขาบอกว่า ใส่ล้อตีนตะขาบเข้าไปครับ จะให้ช่วยพยุงไม่ให้จมกับตมด้วยนะครับ จะได้ดีขึ้นเนี่ยล้อตีนตะขาบจริงครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้ที่เป็นรุ่นของเขาเลยนะเนี่ย <laughs> เป็นล้อตีนตะขาบนาตมตรงนี้นาน้ำเลยคุณผู้ชม โอ้โหยังกับเล่นสระว่ายน้ำ <laughs> โอ้น้ำลึกปะเนี่ย ไม่น่าจะลึกเนาะ ไม่งั้นคงไปไม่ไหวอ่ะแต่ว่าถ้าเป็นรถที่เป็นไม่ใช่ล้อตีนตะขาบนี้น่าจะไม่ไหวแน่ครับ ถ้าเป็นล้อทั่วๆไปนะครับ แต่นี่เป็นล้อตีนตะขาบไปได้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาแค่นี้ก็เลิศแล้วคุณผู้ชม เจ๋งเจ๋งเจ๋งแล้วก็ปั่นโรตารี่ไปได้นะครับผม มาดูคลิปต่อไปครับ อันนี้อะไรรถไถนาเดินตาม <laughs> ไม่เดินตามแล้วอันนี้รถไถนาแต่มีระบบ นั่งขับด้วยคุณผู้ชมนั่งบังคับเนาะก็จะไม่เหนื่อยเท่าเหมือนเมื่อก่อนนะ นี่ตัวนี้ปั่นโรตารี่คุณผู้ชมครับนี่ตีดินก็ได้ครับแม่เทโค้งเข้าโค้งอย่างเท่เลยเท่ นะจากคูโบต้าเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ ติดโรตารี่โอ้โหเวลาเลี้ยวนี่บังคับนี่ใช้เท้านะครับนี่ครับมีล้อหนึ่งล้อนี่ครับแล้วใช้เท้าบังคับในการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคุณผู้ชมครับไปในน้ำนาน้ำนาตมก็ลุยไหวครับใส่ผานก็ได้นี่ เจ๋งเลยเจ๋งเลยเท่โอ้โหอย่างเท่คุณผู้ชมอย่างเท่น่าสนุกเว้ย นะครับ นี่ครับใช้ผาน ในการไถก็ได้นะครับมาดูต่างประเทศบ้างครับดูจากหมวกแล้วน่าจะเป็นทางเวียดนามนะครับ <laughs> ส่งเข้าประกวดมาตรงนี้เหมือนจะเป็น ตัวตีดินนะครับเป็นแผ่นยาวๆตรงนี้ครับหมุนตรงนี้ตีดินไปแล้วก็จะมีคล้ายๆแผ่นไม้คอยกลบคอยเกลี่ยอีกทีหนึ่งนะแล้วเขายืนบนอะไรอ่ะ เป็นนินจาเหรอ <laughs> อ๋อยืนบนแผ่นไม้ด้วยเหมือนกันนะผู้ชมครับมีแผ่นไม้2แผ่น นะครับแล้วก็จะมีตัวที่มันเหมือนกับเหล็กตีนี่ครับตรงนี้ครับตีดิน นะครับไปในตัว นะครับแล้วก็จะมีแผ่นไม้คอยกลบให้เรียบทีนึงนะครับเพราะมีแข่งกันด้วยโอ้น่าสนุกเหมือนแข่งกันเลย ตรงนี้ก็ทำนองเดียวกันไหมแต่ว่าล้อเหล็กติดข้างครับเขาใส่ขยายให้ใหญ่ขึ้นนะครับกว้างขึ้นนะ แล้วก็ยืน ใช้ล้อเหล็กในการตีดินเลยตรงนี้นะไม่ได้ใช้ตัวปั่นนะเปล่ามีตัวปั่นตรงกลางไหมเนี่ยมีนะครับ ใช้ล้อเหล็กติดข้างนะครับในการช่วยตีดินนะครับแล้วก็มีโรตารี่ปั่นตรงกลางนะ เมื่อกี้แล้วก็มีแผ่นไม้นะครับกลบดินให้เรียบปิดท้ายนะครับคุณผู้ชม อันนี้ก็ทำนองในการมา2คันเลยล้อเหล็กติดข้างใหญ่มากยาวมากทั้งใหญ่ทั้งยาวครับ <laughs> แล้วก็มีล้ออ๋อนั่งอยู่บนมีล้อบังคับคล้ายๆล้อบังคับด้วยนะครับ1ล้อข้างหลังนะครับผม
Okay.
ด้วยนะครับ นี่ครับบังคับทั้งมือบังคับทั้งเท้าด้วยนะ โอเคเลยเจ๋งเลยครับตีดินไปในตัวนะครับ
Wow.
ปั่นดินด้วยนะใช้ล้อเหล็กในการช่วยตีนะครับ
Okay.
มีล่มด้วย <laughs> โอ้นี่ครบสูตรครบสูตร เจ๋งๆลุยน้ำได้สบายๆอ่ะมาดูคลิปต่อไปครับคุณผู้ชม ตัวนี้อะไรรถเกี่ยวครับคุณผู้ชมครับ น่าจะเป็นทางพี่จีนส่งเข้าประกวดเนาะ ตรงนี้รถเกี่ยวข้างหลังสังเกตดีๆคุณผู้ชมครับเกี่ยวไปด้วยแล้วก็อัดฟางไปด้วยนะคุณผู้ชม โอ้ว้าวครบวงจรเลยครับ แม่ เหมือนจะมีตัวอัดฟางไปด้วยแล้วก็เกี่ยวข้าวไปด้วยคิดดีนะครับแนวคิดโอเคเลย แต่สังเกตดูก้อนฟางเหมือนจะไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะ ครับ ไอเดียดีครับไอเดียดีเลยจบในคันเดียวเลยนะครับก็คือเกี่ยวข้าวไปด้วยแล้วก็อัดฟางไปในตัวด้วยเลย นะครับ ทางจีนส่งเข้ามานะครับรถเกี่ยวจากจีนนะที่เห็นเป็นก้อนๆเม็ดๆนั่นก็คือเป็นก้อนฟางนะคุณผู้ชมนะ นี่ครับ ข้างหน้าก็เกี่ยวไปครับข้างหลังก็อัดฟางไปด้วย แต่ ในความคิดปอนน่าจะ การอัดฟางอย่างนี้มันน่าจะฟางยังไม่แห้งนะ แต่ก้อนข้างๆทำไมแห้งจัง นะครับในอนาคตหรือว่านี้มันจะเกิดการขึ้นราได้ไหมครับคุณผู้ชมครับถ้าฟางไม่แห้งแล้วเอาไปอัดอย่างนี้ใครรู้คอมเมนต์ใต้ล่างบอกด้วยนะครับแต่ปอนว่าน่าจะขึ้นราหรือเปล่า น่าจะ work ไหมอ่ะ <laughs> คุณผู้ชม อัดฟางไปด้วยเกี่ยวข้าวไปด้วย นะ ของคูโบต้าเองยังไม่ได้มีรวมกันอย่างนี้นะครับมีแยกเป็นรถเกี่ยวก็รถเกี่ยวส่วนหนึ่งนะครับเครื่องอัดฟางก็เครื่องอัดฟางอีกส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าอาจจะรอฟางแห้งก่อนนะครับแล้วเราค่อยอัดฟางกัน
Okay.
มาดูคันคลิปต่อไปครับอันนี้เป็นรถแทรกเตอร์นะมาปรับแต่งให้กลายเป็นซุปเปอร์คาร์โอ้โหสุดยอด <laughs> วิ่งฉิวบนถนนเลย เครื่องยนต์เชฟวี่ V8 ขนาด 5.7 ลิตร โอ้โหทำความเร็วสูงสุดได้ 147 กิโลเมตรต่อชั่วโมงปาด ระบบเบรกสี่ล้อเนาะระบบใช้แอร์โอ้ถุงลมใช้แอร์โอ้ในการช่วยเบรกด้วยนะคุณผู้ชมแสดงว่าเร็วมาก โอ้ของสถิติโลกด้วย เป็นแทรกเตอร์ที่เร็วที่สุด ลงบันทึกในกินเนสบุ๊กด้วย สุดยอด โอ้โหแหม่ ฟังเสียงเครื่อง ไถนาได้ปะเนี่ย ไถนาใครอยากได้ไถนาอย่างรวดเร็วจวดจ้านครับ ลองเอาคันนี้ไปไถดูครับ <laughs> วิ่งลงนาได้ไหมเนี่ย ลงตมได้ไหมเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย
お前はもう死んでいる。
เหมือนรถถังนะคุณผู้ชม รถถังรถไถ
何？
รถถังไถนาที่จังหวัดลพบุรีคุณผู้ชมครับ นี่มีการใส่โรตารี่ด้วยแม่ไปได้ไหมไปได้คุณผู้ชม เจ๋งว่ะ โอ้รถถัง รถถังจริงๆแล้วน่าจะเป็นดัดแปลงให้เหมือนทรงเหมือนรถถังนะครับ แล้วก็เอาทำเป็นรถไถนะครับ เนี่ยรถถังยังมีประโยชน์เอามาทำไร่ทำนาได้ครับ ไถนาได้นะครับ ปั่นนาได้ แต่เรือดำน้ำนี่สิครับทำอะไรได้บ้างครับ <laughs> เขาเอาเรือดำน้ำมาหาปลา <laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่กล่าวถึงดีกว่านะครับผมเดี๋ยวช่องบินเดี๋ยวช่องบิน อันนี้อะไรครับเนี่ยเป็นเครื่องมือมีเป็นใบพัด ใบมีดคุณผู้ชมครับ ตัดใบข้าว นะใช่ไหมเนี่ยใช่นะครับ เป็นรถตัดใบข้าวนะครับอ๋อใช้ได้เลยนะเนี่ย เสมอกันดีอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ ไม่ทำร้ายข้าวด้วยครับไม่เหยียบย่ำข้าวด้วยนะเพราะว่าล้อเป็น3ล้อแล้วก็ล้อค่อนข้างแคบค่อนข้างเล็กนะครับคุณผู้ชมครับ อันนี้น่าจะเป็นคนไทยเรานี่ครับอัจฉริยะอยู่แล้วครับ ไม่แพ้ชาติใดในโลกครับรถตัดใบข้าวครับนี่นาหวานนี้น่าจะเหมาะมากๆเลยนี่อะไรอ๋อมีถังด้วยครับ น่าจะเป็นพ่นยาใส่ปุ๋ยได้นะครับ นี่ครับ น่าจะเป็นปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยน้ำนะ
Okay.
ปุ๋ยน้ำหรือจะใช้พ่นยานี่น่าจะได้ครับ ก็สองระบบในคันเดียวนะครับ ตัดใบข้าวก็ได้พ่นยาใส่ปุ๋ยก็ได้นะครับแม่มีการชักลอกด้วยนะครับ เป็นการน่าจะเป็นการปรับแต่งตัวปีกพ่นยาตรงนี้ครับก้านตรงนี้นะครับ ระดับก้านตรงนี้นี่ครับ มีการใส่ปุ๋ยพ่นยาได้ด้วยนี้จะเป็นใส่ปุ๋ยเนาะ นะครับนี่หัวพ่นเลย โอ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง ทั้งพ่นทั้งตัด <laughs> ในขั้นตอนเดียวนะครับ น่าจะใส่ปุ๋ยได้ในขั้นตอนเดียวนะครับ เห็นไหมครับตัวนี้เป็นใบมีดไว้ตัดใบข้าวคุณผู้ชมเนาะ โอ้โหอย่างที่บอกครับคนไทยถ้าตั้งใจทำอะไรแล้วไม่แพ้ชาติใดในโลกแน่นอนครับ และนี่มีคันบังคับเครื่องบินบังคับวิทยุเหรอไม่ใช่เฮลิคอปเตอร์เหรอไม่ใช่นี่น่าจะเป็นโดรนครับโดรนพ่นยาเมื่อกี้พ่นยาแบบเป็นล้อนะครับนี่ลอยกลางอากาศไปพ่นเลยครับคุณผู้ชมครับ นี่ มี ตั้งค่า GPS อะไรด้วย ดูจากโทรศัพท์เลยนะครับบังคับ ผ่านตัวบังคับนะครับคนเดียวก็สามารถพ่นยาได้นี่ครับมีหน้าจอให้ดูด้วยนะครับจากกล้องที่อยู่บนโดรนนะแล้วก็สามารถบินโดรนในการพ่นยาได้เลยนี่จากทางคูโบต้าก็มีนะครับโดรนตัวนี้ KD1 นะครับตรงนี้นะครับสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะ <laughs> สำหรับโดรนพ่นยาตรงนี้ครับพ่นยาการเกษตรนี้ เมื่อก่อนไม่มีตังค์ซื้อเครื่องบินบังคับหรือเฮลิคอปเตอร์บังคับก็ซื้อตัวนี้ได้อันนี้อะไรเนี่ย รถดำนาระบบ GPS Auto Pilot โอ้ยรถดำนาไม่ต้องใช้คนขับคุณผู้ชมครับนะครับปล่อยมือรถดำนาไปเองได้อัตโนมัตินี่เทพจริงและรถนี้เป็นรถรุ่นใหญ่ครับอะไรเนี่ย M7171 นะครับพรีเมียม KVT น่าจะเป็นรถ อ๋อตัวใหญ่ครับตอนนี้ยังไม่มีในไทยนะน่าจะมีคันเดียวที่ฟาร์มสาธิตคูโบต้านี่ก็ขั้นตอนเดียวเหมือนกันทั้ง ปั่นดินตีดินนะครับ โอ้ตัวนี้มีระบบเป็นดิจิตอลเลย นะครับเชื่อมต่อ GPS นะครับสามารถ ขับอัตโนมัตินะครับมีการเซ็นเซอร์ตรวจจับวัดแปลงนาได้ ขับเองได้นะครับวัดแปลงนาได้อย่างละเอียดนี่ครับนี่ครับตัวเซ็นเซอร์ตรวจจับตรงนี้นะครับ นี่แล้วตัวนี้เป็นไรรถปลูกผักคุณผู้ชมครับปลูกผักเองเหรอ เฮ้ยเจ๋งครับคนเรามีหน้าที่หยอดเมล็ดพันธุ์ครับ หยอดตัวต้นกล้านะครับแล้วเขาก็เจาะเองแล้วก็วางปลูกผักไปเองอัตโนมัติได้ด้วยโอ้โห และเป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอรอบนี้ครับแปลกๆใหม่ๆหรือว่ามีเทคโนโลยีอะไรที่น่าสนใจไหมครับใครที่สามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับของตัวเองแล้วเป็นยังไงลองเขียนคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างแนะนำกันด้วยละกันนะครับและถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่เราอัพขึ้นมานะครับเดี๋ยวจะมีแจ้งเตือนปรุงเด้งขึ้นมาอย่างนี้เลยหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องและสร้างความสนุกสนานรอยยิ้มให้กับพี่น้องได้ด้วยเช่นกันนะครับและฝากไว้อีกหนึ่งช่องทางในการติดต่อนะครับหรือว่ามีคลิปวิดีโอสนุกๆอย่างนี้นะครับก็อย่าลืมส่งมาให้กันได้ที่แฟนเพจ Facebook เซลปอนออนซอนคูโบต้าอย่าลืมเข้าไปกดติดตามกันด้วยนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับคลิปวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่จ้าบ๊ายบายเย้ เป็นอย่างไรบ้างครับดูคลิปวิดีโอจบแล้วนะครับถ้าชอบคลิปวิดีโอสนุกๆอย่างนี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe ไปเลยตรงนี้ก็ได้นะตรงนี้นะครับผมติดตามไว้เลยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับกระดิ่งนี่สำคัญมากเลยครับเพื่อนๆครับในการที่เราจะได้เจอกันตรงนี้ครับเพราะไม่รู้ว่าเราจะออกคลิปใหม่ตอนไหนนะครับนี่อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เลยจะได้เป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงมาครับคุณผู้ชมครับกดเลยนะกดเลยนะกดหรือยังกดหรือยังกดยัง กดเลยนะโอเคดีมากๆแล้วก็ดู Facebook นะก็อย่าลืมกดไลค์ไว้เลยนะครับนี่เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับมีคลิปดีๆแล้วเจอกันเลยบ๊ายบาย